ไว้ก่อนนั่นเองนะคะ เมื่อนักเรียนนะคะได้ทราบถึง ฟังก์ชันเกี่ยวกับการรับข้อมูลจากคีย์บอร์ดประเภทต่างๆนะคะ คราวนี้เราจะนำฟังก์ชันที่ได้เรียนเมื่อสักครู่นะคะ มาทำการเขียนโปรแกรมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนเข้าสู่โปรแกรมนะคะ จากนั้นนะคะ เตรียมตัวเขียนโปรแกรมนะคะ ตัวอย่างโปรแกรมแรกที่จะทำในวันนี้นะคะ เป็นการใช้งานฟังก์ชัน scanf นะคะ เพื่อรับข้อมูลประเภทต่างๆทางคีย์บอร์ดนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้ประกาศนะคะ ใช้ header file นะคะ ตัวแรกนะคะ include standard input output ตรงนี้นะคะ เป็นการเรียกใช้ฟังก์ชันในการรับและแสดงผลนะคะ ถัดมา ฟังก์ชัน include conio dot h นะคะ อันนี้เป็นฟังก์ชันในการจัดการหน้าจอนะคะ ฟังก์ชันนะคะ คราวนี้เข้าสู่ในส่วนของฟังก์ชันโปรแกรมหลักนะคะ อันดับแรกนะคะ ครูได้ทำการประกาศตัวแปร age นะคะ ซึ่งเป็นเลขจำนวนเต็มนะคะ จากนั้นนะคะ ใช้ฟังก์ชันในการแสดงผลนะคะ ก็คือฟังก์ชัน printf นะคะ how old are you คุณอายุเท่าไหร่นะคะ ซึ่งเป็นการแสดงข้อความนะคะ ทางจอภาพเพื่อแจ้งให้ผู้ใช้เนี่ย ทราบว่าให้กรอกนะคะ เป็นตัวเลขนะคะ เป็นในส่วนของอายุนะคะ จากนั้นนะคะ ข้อมูลที่ผู้ใช้เนี่ยกรอกลงมานะคะ เราจะใช้ฟังก์ชัน scanf ในการรับค่านะคะ เป็นการรับค่าจำนวนเต็มนะคะ สังเกตว่าใช้อักษรอักษร and นะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ ฟังก์ชันถัดมานะคะ printf นะคะ ur percent d year old backslash n comma age นะคะ อันนี้เป็นการแสดงผลลัพธ์ทางหน้าจอนะคะ ก็คือว่า ในส่วนของฟังก์ชัน scanf แรกนะคะ ที่ผู้ใช้ได้กรอกอายุนะคะ ยกตัวอย่างถ้าเกิดว่าครูกรอกอายุ สิบแปด ลงไปนะคะ ค่าของอายุ สิบแปด เนี่ยจะจัดเก็บไว้ในตัวแปรนะคะ ที่ชื่อว่า age นะคะ จากนั้นจะมีการนำค่านะคะของอายุมาใส่ในช่องของ percent d นะคะ ในส่วนนี้นะคะ นะคะ การเขียนโปรแกรมนะคะ อันดับแรกอย่าลืมนะคะ นักเรียน เราจะต้องทำในส่วนของ ไฟล์ส่วนหัวโปรแกรมนะคะ จากนั้น เข้าสู่โปรแกรมหลัก มีการประกาศค่านะคะ แล้วก็ใช้โปรแกรมตามที่เราต้องการนะคะ ก่อนอื่นทำการเซฟโปรแกรมก่อนนะคะ นักเรียนกดปุ่ม Alternate ตามด้วยปุ่ม F นะคะ จากนั้นใช้ลูกศรนะคะ เลื่อนลงมานะคะ ไปยังปุ่ม Save นะคะ หรืออาจจะใช้คีย์ลัด เอฟ สอง ก็ได้นะคะ จากนั้นให้เซฟว่า ex เจ็ดขีดหนึ่งนะคะ กด Enter ได้เลยนะคะ สังเกตว่าชื่อของโปรแกรมนะคะ จะเปลี่ยนไปนะคะ จาก no name ศูนย์ศูนย์ นะคะ จะกลายเป็น ex เจ็ดขีดหนึ่ง นะคะ ในส่วนตรงนี้ เมื่อเราเขียนโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยนะคะ คราวนี้นะคะ มาทำการ compile โปรแกรมนะคะ ว่าเราเขียนเนี่ยผิดรูปแบบของฟังก์ชันภาษา C หรือเปล่านะคะ นะคะ เมื่อเราทำการ compile นะคะ ถ้าขึ้นประโยคบอกว่า success นะคะ แสดงว่าผลของการ compile นั้น ผ่านนะคะ ไม่มีปัญหา Press any key กดคีย์ใดๆหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นทำการรันโปรแกรมนะคะ สามารถกดคีย์ลัดได้โดยการกด Ctrl ตามด้วย เอฟ เก้า นะคะ ประโยคแรกที่โชว์นะคะก็คือให้ป้อนอายุคุณอายุเท่าไหร่นะคะครูป้อนเป็นเลข สิบแปด นะคะ จากนั้นค่า สิบแปด ที่ป้อนนะคะ จะโชว์ขึ้นมา you are สิบแปด year old นะคะ อันนี้นักเรียนคงไม่มีปัญหาในส่วนของโปรแกรมตัวนี้นะคะ กด Enter หนึ่งครั้งเพื่อกลับสู่โปรแกรมนะคะ ตัวอย่างของโปรแกรมตัวแรกนะคะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะ ครูก็มีโปรแกรมตัวที่สองนะคะ ซึ่งเป็นการใช้งานฟังก์ชัน scanf เช่นเดียวกันนะคะ เราสร้างโปรแกรมพื้นที่มาใหม่นะคะ กด Alternate F นะคะ เลื่อนไปยังตำแหน่งของ New นะคะ กด Alternate F นะคะ จากนั้นให้เลือกตำแหน่ง New กด Enter นะคะ สังเกตว่าไฟล์ส่วนหัวชื่อโปรแกรมจะขึ้นว่า no name ศูนย์สอง นะคะ อันดับแรกนะคะ เป็นการประกาศ header file นะคะ นะคะ อันนี้ header file ทุกโปรแกรมนะคะ จะอยู่ในรูปนี้ทั้งสิ้นนะคะ ตัวอย่างที่สองที่ครูจะนำมาเขียนในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องการป้อนนะคะ สอบถามเกี่ยวกับประสบการณ์การทำงานนะคะ ว่าทำมากี่ปีนะคะ รวมทั้งเงินเดือนปัจจุบันที่ได้เนี่ย ได้เงินเดือนเท่าไหร่นะคะ อันดับแรกนะคะ สร้างตัวแปรก่อน เป็นชนิด integer นะคะ ชื่อตัวแปรว่า year นะคะ เพื่อเก็บข้อมูลชนิดตัวเลขจำนวนเต็มนะคะ ตัวแปรที่สองที่ประกาศนะคะ สร้างตัวแปรชนิด float นะคะ ก็คือชื่อ salary นะคะ เพื่อเก็บข้อมูลชนิด ตัวเลขจำนวนจริงนะคะ ขอโทษค่ะ ตัวเลขจำนวนเต็มอยู่ในรูปของทศนิยมนะคะจากนั้นใช้ฟังก์ชัน clear screen นะคะ เป็นการเคลียร์หน้าจอในการผลรันนะคะฟังก์ชัน printf นะคะ นี้เป็นการแสดงข้อความออกทางหน้าจอนะคะ เพื่อแจ้งให้ผู้ใช้ทราบว่าต้องกรอกข้อมูลอะไรบ้างนะคะ ซึ่งในฟังก์ชัน printf นั้นนะคะ ได้บอกว่า insert year experience and salary นะคะ ก็คือให้กรอกข้อมูลของประสบการณ์ในการทำงานนะคะ และเงินเดือนนะคะ เมื่อผู้ใช้กรอกนะคะ กรอกจำนวนประสบการณ์ที่ทำงานนะคะ หรือจำนวนปีที่ทำงานนะคะ และเงินเดือน จะใช้ฟังก์ชัน scanf นะคะ ในการรับค่านะคะ ใช้ฟังก์ชัน scanf ในการรับค่านะคะ สังเกตว่าระหว่าง เปอร์เซ็นต์ d และ เปอร์เซ็นต์ f นะคะ ตรงนี้จะมีการเว้นวรรคนะคะ comma ampersand and year comma ampersand and salary นะคะ สังเกตว่าค่าของ year นะคะ ค่าแรกนะคะ ฟังก์ชัน scanf ตัวนี้นะคะ เป็นการรับค่าจากคีย์บอร์ดนะคะ เข้ามา สอง ตัวนะคะ ตัวแรกก็คือ เป็นการรับค่าที่เก็บเข้ามาไว้อยู่ในรูปของตัวแปร year นะคะ ซึ่งอยู่ในรูปของ เปอร์เซ็นต์ d ส่วนค่าตัวแปรตัวที่สองนะคะ รับค่าของ salary เงินเดือนเข้ามานะคะ มาเก็บไว้ในตัวแปรของ salary นะคะ ซึ่งอยู่ในรูปของทศนิยมนะคะ เมื่อมีการกรอกจำนวนปีที่ทำงานและเงินเดือนนะคะ จากนั้นก็จะรับค่าของปีและเงินเดือน และจะทำและจะนำมาทำในส่วนของการแสดงข้อมูลนะคะ printf ถัดมานะคะ printf เครื่องหมายคำพูดนะคะ you work for percent d year นะคะ comma year ในส่วนตรงนี้นะคะ เป็นการแสดงค่านะคะ ผลลัพธ์ก็คือคุณทำงานมาแล้วทั้งหมดกี่ปีนะคะ สังเกตว่าด้านหลังตรงนี้นะคะ ค่าของ year นั้น เราไม่ได้ใส่ ampersand and นะคะ สามารถก็คือเป็นตัวเลขไม่ได้นำมาคำนวณนะคะ printf ตัวสุดท้ายนะคะ เป็นการแสดงค่าของ your salary is นะคะ เปอร์เซ็นต์จุดสอง f now ก็คือเงินเดือนณปัจจุบันที่ได้นะคะ การกำหนดเปอร์เซ็นต์จุดสอง f ก็คือกำหนดทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ เมื่อนักเรียนเขียนโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยนะคะทำการเซฟโปรแกรมนะคะ อย่าลืมนะคะ ไปเมนูกด alternate F นะคะ เลื่อนลูกศรลงมานะคะ เลือกเซฟนะคะ ให้ตั้งชื่อว่า ex เจ็ดขีดสองนะคะ นะคะ ชื่อของโปรแกรมก็จะเปลี่ยนไปนะคะ จาก no name ศูนย์สอง นะคะ เปลี่ยนมาเป็นชื่อของ ex เจ็ดขีดสอง นะคะ จากนั้นทำการ compile นะคะ อันนี้มีข้อผิดพลาด error แสดงว่ามีการพิมพ์ผิดบางส่วนเข้ามาดูนะคะ สังเกตข้อผิดพลาดนะคะ ด้านล่างนะคะ ในส่วนของ Message Window หน้าต่าง Message Window นะคะ จะบ่งบอกบอกว่า error อี เอส เจ็ด ขีดสอง นะคะ โปรแกรมตัวนี้ บรรทัดที่ สิบเอ็ด นะคะ ในส่วนของ missing นะคะ ก็คือช่องของ salary ด้านหลังนะคะ ใส่ผิดนะคะ ก็คือใส่เกินมาหนึ่งวงเล็บ ลบออกหนึ่งวงเล็บนะคะ ทำการ compile ใหม่อีกหนึ่งครั้งนะคะ สังเกตว่าจุดหนึ่งจุดนะคะ ก็สามารถทำให้โปรแกรมนั้นผิดพลาดได้ เมื่อทำการ compile ผ่านเสร็จแล้วนะคะ กด Ctrl เอฟ เก้า เพื่อทำการรันโปรแกรมนะคะ ประโยคแรกที่โชว์ขึ้นมาทางหน้าจอนะคะ ก็คือ insert year experience and salary ให้ป้อนจำนวนประสบการณ์และเงินเดือนนะคะ ยกตัวอย่างประสบการณ์ สอง ปีนะคะ เงินเดือนที่ได้รับนะคะ แปดพันห้าร้อย นะคะ สังเกตว่า แปดพันห้าร้อย ครูไม่ได้ใส่ทศนิยมนะคะ แต่เมื่อกด enter หนึ่งครั้งนะคะ ค่าที่รับเข้ามาเนี่ย ก็จะนำมาโชว์นะนะคะ ในบรรทัด ขอโทษนะคะ ถ้ากดคีย์ใดๆนะคะ จะเป็นการเลื่อนกลับมายังโปรแกรมนะคะ สังเกตนะคะ your work for two year นะคะ ประสบการณ์ในการทำงาน สอง ปีนะคะ แต่เงินเดือนในส่วนของเงินเดือนที่ได้รับณปัจจุบัน แปดพันห้าร้อย นะคะ สังเกตด้านหลังจะมีจุดทศนิยมกำหนดนะคะ สองตำแหน่งขึ้นมานะคะ ซึ่งทศนิยมที่เรากำหนดขึ้นมาก็คืออยู่ในส่วนตรงนี้นะคะ ก็คือเปอร์เซ็นต์จุดสอง เอฟ นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เบื้องต้นนะคะ นักเรียนน่าจะเข้าใจนะคะ เมื่อทำตัวอย่างที่สองเสร็จเรียบร้อยนะคะ นักเรียนปิดไปก่อนนะคะ นะคะ ต้องเซฟก่อนนะคะ จากนั้นเปิดหน้าเอกสารขึ้นมาใหม่นะคะ พื้นที่ในการเขียนโปรแกรมนะคะ จะทำการเขียนโปรแกรมตัวที่สามนะคะ ซึ่งเป็นการใช้ฟังก์ชัน scanf เช่นเดียวกันนะคะ นะคะ โปรแกรมก็จะอยู่รูปเดิมเหมือนเดิมนะคะ มีการประกาศ header file นะคะ แล้วก็มีฟังก์ชันหลักนะคะ ในฟังก์ชันหลักนะคะ โปรแกรมตัวนี้นะคะ จะใช้นะคะในส่วนของฟังก์ชัน scanf นะคะ ในการรับข้อมูลจากคีย์บอร์ดนะคะ อันนี้โปรแกรมตัวนี้นะคะครูจะอยู่ในรูปของเป็นการให้กรอกวันเดือนปีเกิดนะคะ อันดับแรกในการกรอกวันเดือนปีเกิดนะคะ เราจะต้องตั้งตัวแปรของวันเดือนและ วันเดือนและปีเกิดนะคะ สังเกตว่าในส่วนของ วันเกิดเดือนที่เกิดและปีที่เกิดนั้นเป็นตัวเลขนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้เป็นการประกาศตัวแปรอยู่ในรูปของ int นะคะ วันที่ก็จะใช้เป็น date นะคะ ส่วนเดือนก็จะใช้เป็น month นะคะ และปีที่เกิดก็จะใช้เป็น year นะคะ นะคะ จบด้วย semicolon นะคะ เมื่อเราทำการประกาศตัวแปรนะคะ date month year นะคะ ซึ่งเป็นเลขจำนวนเต็มนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้จะทำการแสดงข้อความนะคะ เพื่อให้ผู้ใช้นั้นกรอกในส่วนของวันเดือนปีเกิดนะคะ นะคะ ฟังก์ชันในการแสดงผลนะคะ เพื่อให้ผู้ใช้รับทราบนะคะว่าให้กรอกวันเดือนปีเกิดนะคะ สังเกต printf นะคะ ข้อความจะอยู่ในเครื่องหมายคำพูดนะคะ ข้อความที่อยู่ในเครื่องหมายคำพูดนะคะ ที่จะโชว์นั้นสังเกตว่าจะเป็นสีแดงนะคะ insert your birthday dd slash mm slash yy นะคะ ค่าที่ผู้ใช้นะคะ กรอกในส่วนของวันเดือนปีเกิดนะคะ โปรแกรมจะใช้ฟังก์ชัน scanf ในการรับค่านะคะ ก็คือ scanf วงเล็บนะคะ ในเครื่องหมายคำพูด percent d slash percent d slash percent d นะคะ percent d แรกก็คือ เป็นการรับค่าในส่วนของวันเกิดนะคะ percent d ที่สองนะคะ เป็นการรับค่าในส่วนของเดือนที่เกิด และ percent d ที่สามนะคะเป็นการรับค่าในส่วนของปีที่เกิดนะคะ มีการรับค่าทั้งหมดสามนะคะสามค่านะคะ สังเกตว่าค่าทั้งสามค่านั้นจะอยู่ในรูปของตัวเลขจำนวนเต็มทั้งหมดนะคะ เมื่อมีการกรอกวันเดือนปีเกิดและมีการรับค่านะคะ ครูก็จะให้ข้อความที่รับค่านั้นนำมาโชว์อีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างที่กล่าวนะคะว่าเมื่อรับค่าแล้วจะนำค่าที่รับนั้นมาโชว์อีกหนึ่งบรรทัดนะคะ ก็คือ printf นะคะ วงเล็บในเครื่องหมายคำพูดนะคะ Your birthday is percent d slash percent d slash percent d backslash n ก็คือว่าวันเกิดของคุณคือนะคะ percent d แรกก็คือค่าของเดทที่รับเข้ามานั่นเองนะคะนำมาแสดงนะคะ จากนั้น percent d ที่สองก็คือค่าของมันเดือนนะคะที่รับมานะคะ และ percent d ที่สามนะคะก็คือค่าของ year ที่รับมานะคะ เมื่อเราทำการพิมพ์โปรแกรมนะคะ หรือเขียนโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว นักเรียนทำการเซฟนะคะ เราสามารถกดคีย์ลัดก็คือ เอฟ สอง ได้นะคะ เมื่อกด เอฟ สอง นะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างใหม่ขึ้นมาก็คือ Save File As นะคะ อันนี้ให้เซฟชื่อว่า ex เจ็ด ขีดสาม นะคะ กดปุ่มโอเคได้เลยนะคะ หรือสามารถกดปุ่มคีย์บอร์ดก็ได้นะคะ สังเกตว่าชื่อของโปรแกรมนะคะ จาก no name ศูนย์สาม จะกลายเป็น ex เจ็ด ขีดสาม นะคะ นะคะ อันนี้คือคือที่โชว์นะคะ ก็คือเป็นชื่อโปรแกรมที่เราทำการเซฟเรียบร้อยนะคะ จากนั้นทำการ compile นะคะ ว่าที่เขียนโปรแกรมนี้ผิดรูปแบบของภาษา C หรือไม่นะคะ นะคะ อันนี้ก็คือว่า success นะคะ ก็คือถูกต้องตามรูปแบบของกฎภาษา C นะคะ จากนั้นทำการรันโปรแกรมนะคะ โดยการกด Ctrl เอฟ เก้า นะคะ นะคะ ข้อความแรกที่โชว์นะคะ insert your birthday d d m m y y y นะคะ ก็คือกรอกในส่วนของวันเกิดนะคะ เช่น ยกตัวอย่างนะคะ สิบสาม slash สี่ slash สองห้าสองสี่ นะคะ ก็คือวันที่ สิบสาม เดือนเมษายนนะคะ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะคะ ค่าที่เรารับเข้ามานะคะ ก็จะนำมาโชว์ใหม่นะคะ Your birthday is คุณเกิดวันที่ สิบสาม เดือน สี่ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะคะ นอกจากนะคะ ฟังก์ชันของฟังก์ชัน scanf ในการรับค่าแล้วนะคะ